สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาลสามกับคุณครูเจนอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะสัปดาห์นี้เราอยู่ในหน่วยวันเด็กวันครูนะคะ กิจกรรมการเรียนรู้ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ สาระการเรียนรู้ ความสำคัญของวันเด็กนะคะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ เด็กๆสามารถเปิดกลับไปย้อนทวนแล้วก็ฝึกทำกิจกรรมได้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นกิจกรรม เสริมประสบการณ์นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทบทวนคำขวัญวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนนะคะ รู้คิดรอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคมอีกรอบนึงนะคะ รู้คิดรอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม ค่ะ ความสำคัญของวันเด็กนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ค่ะ ให้เด็กๆตระหนักถึงหน้าที่ของตนเองนะคะ ปลูกฝังให้เด็กมีส่วนร่วมในสังคมนะคะ ให้ประชาชนหรือหรือผู้ปกครองนะคะ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเด็กนะคะ ค่ะ หรือว่ารับฟังเด็กนะคะค่ะ ต่อมานะคะ เป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาฝึกผสมคำสระอีนะคะ ต่อจากเมื่อวานนะคะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ไปเลยค่ะ
การฝึกอ่านคำสระอีนะคะ เราจะออกเสียงพยัญชนะตามด้วยสระ แล้วถึงรวมเป็นคำค่ะ ก อี กี จอ อี จี ดอ อี ดี ตอ อี ตี บอ อี บี ปอ อี ปี ชอ อี ชี ฝอ อี ฝี สอ อี สี ผอ อี ผี นอ อี นี รอ อี รี วอ อี วี มอ อี มี ยอ อี ยี ฝอ อา ฝา ชอ อี ชี ฝา ชี ชอ อะ ชะ นอ อี นี ชะ นี ทอ อา ทา สอ อี สี ทา สี กอ อี กี ลอ อา ลา กี ลา อ อี อี กอ อา กา อี กา ลองฝึกอ่านกันดูนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมสระอีกันดีกว่าค่ะ เราจะลองทายกันดูนะคะว่าภาพที่เด็กๆเห็นนั้นคือคำว่าอะไรค่ะ มาดูภาพแรกกันเลยค่ะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ สอ อี สี เรามาดูภาพต่อไปค่ะ ภาพนี้เด็กผู้หญิงกำลังทำอะไรคะ เจ้าโจรมาขโมยกระเป๋า เด็กผู้หญิงก็เลย ตี ตอ อี ตี ภาพที่สามค่ะ เด็กๆรู้จักไหมคะว่าเป็นใคร ใช่แล้วค่ะ นี่คือแม่ชี ชอ อี ชี เรามาดูกันต่อเลยค่ะ ภาพนี้ที่เด็กๆชอบดูการ์ตูนกันค่ะ นั่นคือ ทีวี ทอ อี ที วอ อี วี ทีวี ค่ะ ภาพที่สองนี้คือภาพอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ภาพนี้ก็คือ ฝาชี ฝออาฝา ชออีชี ฝาชีค่ะ ภาพที่สามเราเคยเห็นกันแล้ว เจ้าตัวนี้คือตัว ถูกต้องค่ะ ตัวนี้คือ อีกา ออีอี กอากา อีกา มาต่อกันเลยนะคะ เอ๊ะ ภาพนี้ มีผู้ชายกำลังเล่นฟุตบอล ฟุตบอลเป็นกีฬา กออีกี ลออาลา กีฬาค่ะ ภาพที่สองล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้คือชะนี ชออะชะ นออีนี ชะนี ภาพต่อมา เข็มยาวเนี่ยเขาเอาไว้เรียก นาทีค่ะ นออานา ทออีที นาที
ค่ะเด็กๆคะ เด็กๆสามารถเปิดกลับย้อนกลับไปทบทวนได้นะคะ แล้วก็ฝึกอ่านนะคะ เด็กๆจะได้เก่งๆนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นกิจกรรม การบวก การลบนะคะ การบวกเราเรียนไปในสัปดาห์ก่อนนะคะ วันนี้จะเป็นการลบ การลบก็คือ การที่เรานำจำนวนหนึ่งนะคะ หักออกอีกจากจำนวนหนึ่งนะคะ หรือการเปรียบเทียบความต่างของจำนวนสองจำนวนนะคะ ก็คือการแบ่งออก นำออก หักออกนั่นเองค่ะ นั่นก็คือการลบ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะค่ะเด็กๆคะ วันนี้คุณครูจะมีสัญลักษณ์มาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ สัญลักษณ์เครื่องหมายลบนะคะ จะเป็นขีดนะคะ แนวในแนวนอนขีดเดียวนะคะ เช่นนะคะ ห้าลบสาม ก็คือ เท่าไหร่คะเด็กๆคะก็คือสองนั่นเองใช่ไหมล่ะคะ ก็คือเป็นสัญลักษณ์ให้เราเขียนแทนแบบนี้ เรามาดูกันนะคะ มีคุณครูมีสตรอเบอรี่นะคะ ห้าลูกนะคะ คุณครูแบ่งให้เพื่อนไป กี่ลูกดีนะ อ่า แบ่งให้เพื่อนไปสองลูก แบ่งออกหักออกนะคะ ใช้แทนเครื่องหมายลบนะคะ สองลูก อ่า คงเหลือ เราจะใช้แทนเท่ากับนะคะ คงเหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ นับไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ใช่แล้วล่ะค่ะ สามนะคะ ต่อมาเด็กๆมีส้มอยู่กี่ลูกคะหกลูกแบ่งให้เพื่อนไป สี่ลูกใช่ไหมคะ คงเหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ เหลือเท่าไหร่คะเดี๋ยวเรามานับไปพร้อมๆกับคุณครูหนึ่ง สองเหลือสองใช่ไหมล่ะคะ อ่าถูกต้องแล้วล่ะค่ะ ต่อมาเรามีกล้วยกี่ลูกคะเก้าลูก แบ่งให้เพื่อนไป สามลูก เหลือกล้วยกี่ลูกคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามานับไปพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่าถูกต้องแล้วล่ะค่ะเหลือกล้วยหกลูก ต่อมานะคะคุณครูมีเชอร์รี่กี่ลูกคะ เจ็ดลูก แบ่งให้เพื่อนไป กี่ลูกคะเด็กๆหกลูกคุณครูจะเหลือเชอร์รี่กี่ลูกคะ อ่าเหลืออยู่หนึ่งลูกนั่นเองค่ะ คุณครูมี ชมพู่กี่ลูกคะเด็กๆมีชมพู่ห้าลูกใช่ไหมคะแบ่งให้เพื่อนไป ห้าลูกเลยแสดงว่าคุณครูเหลือชมพู่ไหมคะ เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ เหลือศูนย์เลยใช่ไหมคะไม่มีแอปเปิลเลย อ้าว ค่ะต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาทำใบงานน่ารู้กันนะคะ ใบงานที่หนึ่งวันนี้วันอะไรคะเด็กๆวันอังคารที่ สิบแปดเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทบทวนอักษรกลางนะคะเด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ยอักษรกลางมีกี่ตัวคะ อ่ามีเก้าตัว มีตัวอะไรบ้างคะ กอไก่จอจานดอเด็กตอเต่าดอชฎาตอประตักบอใบไม้ปอปลาออ่าง ถูกต้องแล้วค่ะต่อมานะคะ เราจะฝึกแจกลูกสะกดคำนะคะ วันนี้ มีคำว่าอะไรเอ่ย กออีกี จออีจีดออีดี ตออีตี บออีบี ปออีปี ออีอี ผออีผี ค่ะ พอเด็กๆเขียนเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อนะคะ ต้องเขียนเองนะคะ วันที่ก็ต้องเขียนเอง เพราะเด็กๆเขียนเก่งแล้ว คุณครูเห็นเด็กๆหลายคนเขียนเก่งแล้ว ตอนที่อยู่ในโรงเรียนนะคะ อ่า ต่อมานะคะ ก่อนจะทำใบงานอย่าลืมเขียนวันที่ การลบนะคะ ห้าลบสองเท่ากับ สาม หกลบสี่เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ เท่ากับสองถูกต้องแล้วล่ะค่ะ เก้าลบสามเท่ากับ หก เจ็ดลบ หกเท่ากับหนึ่ง ห้า ลบห้าเท่ากับ ศูนย์ หกลบหนึ่งเท่ากับ ห้า เก้าลบสองเท่ากับเจ็ด สี่ลบสองเท่ากับ สอง สามลบหนึ่งเท่ากับ สอง แปดลบสามเท่ากับห้า วันนี้นะคะคุณครู จะต้องจากกันไปแล้ว หมดเวลาแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในวันต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ